องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมน มีมองมั
ความนิ่งความสงบ
หนึ่งใน
แสดงถึงความไม่วุ่นวายของจิตใจ ระดับหนึ่ง
ก็เบิกบาน
ความวุ่นวายภายนอกก็มีเยอะ ยากที่จะ
ราคี
ยากที่จะพูดถึงยากที่จะติดตาม
สุว
อันประกอบด้วยความวุ่นวายภายใน ก็อีกความวุ่นวายหนึ่ง ความวุ่นวายทั้งหลายเกิดขึ้น มนุษย์ จะเป็นมนุษย์ในเชื้อสายพันธุ์ใด มนุษย์ชาติใดก็ตามล้วนแล้วก็เจอทุกคนในความวุ่นวาย
โปรดหมู่
ความวุ่นวายนั้น มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่อยู่ภายในของบุคคล
มาละโอ
จะจริงหรือเท็จนั้นขอท่านผู้ฟังจง
ชี
กำหนดพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการคือการใคร่ครวญพิจารณา
และชี
วิเคราะห์เหตุผลของธรรม
เกษมสาร
ธรรมนั้นก็มีทั้งฝ่ายอกุศล และมีทั้งฝ่ายกุศล
พระนฤพา
ฝ่ายอกุศลนั้นก็คือโลภโกรธหลงโกรธเกลียด อิจฉาริษยา อกตัญญู ทำร้ายและเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทั้งทำร้ายและทำลาย นั่นคือเป็นกิริยาพฤติกรรมที่เป็นอกุศล
วิมลใส
เหตุการณ์อะไรบ้างที่เรียกว่าทำลายและทำร้าย
ไกล
อาศัยว่า คนคนนั้นต้องเข้าใจ หรือก็ต้องเห็น ต้องเห็น เข้าใจแล้วก็ต้องเห็นธรรมนั้น กิริยาเช่นไรเป็นการทำลาย ทำลายความ ถูกต้องภายในตนเอง เราไม่ต้องดูภายนอกเราดูภายในก่อนก็ได้
ได้พึ่ง
ภายใน อย่างไรที่เรียกว่าทำลายจิตใจตนเอง
เพ็ญบุญ
อาจจะมาจากความเห็นผิดหรือความโกรธความเกลียด ความโลภความโกรธความหลงอาจจะเป็นภาวะหนึ่งอันเป็นธรรม ฝ่ายอกุศลที่ทำร้าย ทำร้ายจิตใจของตนเอง หรือมนุษย์ทั่วๆไป <coughs> ทำลายตนเองโดยไม่รู้ตัวทำร้ายตนเองโดยไม่รู้ตัว เมื่อทำลายทำร้ายตนเองได้ก็ต้องทำลายทำร้ายบุคคลอื่นก็ได้ เพราะสิ่งที่ทำให้เกิดการทำลายและทำร้ายบุคคลอื่นด้วยกายวาจาใจนั้น จากโมหะคือความหลง หลงเข้าใจผิดว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคือพลังของเรา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อำนาจวาสนานั้นคือตัวเรา หรืออำนาจของเรา
คือคุณาก
เมื่อมีโมหะกับสิ่งเหล่านี้แล้วเขาเรียกว่า
ส่วน
มีโมหะโลกธรรม มีโมหะในโลกธรรมแปดประการ
ดวงประทีปชัด
มีดีใจด้วยเรื่องอะไร มีเสียใจด้วยเรื่องอะไร
องค์พระศาสดา
มี เรียกมีสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติ
ส่อง
เกิดขึ้น
สันดา
ทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่
สว่าง
ชอบใจเป็นสิ่งที่ดีใจเป็นที่เป็นสิ่งที่ชอบใจมนุษย์ทั้งหลายจะชอบใจดีใจกับเรื่องเกี่ยวกับสมบัติ เขาเรียกว่าราบ
โดยมรรค
มีสมบัติก็เหมือนกับมีราบ มีสมบัติมากที่มีเงินมีทองมีเรือกสวนไร่นาก็ถือว่าเป็นคนมีราบ
และก้าวกับทั้ง
มีราบก็เสื่อม มียศก็เสื่อม เพราะสิ่งเหล่านี้ตกอยู่ในหลักของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ธรรมนิยาม ของธรรมทั้งหลาย
โอลา
มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้ตลอดโลกธรรม มีลาภแล้วก็เสื่อมมียศแล้วก็เสื่อม มีสุขแล้วก็เสื่อม มีทุกข์ก็เช่นเดียวกันแล้วก็เสื่อม มียศแล้วก็ เสื่อมยศเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์ทั้งหลายให้คุณค่าแก่กันและกัน มนุษย์ทั้งหลายให้ความสำคัญมนุษย์ทั้งหลายสมมติ
คือทาง
ปรุงแต่งแต่งตั้งขึ้นมาให้กันและกันให้คุณค่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่สิ่งที่จะต้อง มีสิ่งที่ต้องเป็น
ลุกปอ
สิ่งเหล่านี้ มันก็จะกลับไปทำร้ายทำลายจิตใจของตนเองอีก อย่างนี้
ข้าขอโอนอ่อน
วันนี้พูดถึงเรื่องธรรมที่เราจะต้องมีก็คือสิ่งที่เป็นโยนิโสมนสิการ
จำนง ด้วยจิต
ใคร่ครวญวิเคราะห์
และกายวาจา
พิจารณาให้เข้าใจให้เห็น พิจารณาวิเคราะห์ พิจารณาวิเคราะห์ให้เห็น ให้เห็นสิ่งที่ เราสำคัญว่าเป็น อัตตาตัวตนเป็นเราเป็นเขาเป็นสิ่งต่างๆใน สรรพสรรพสิ่งสรรพชีวิต ต่างๆที่มีอยู่ในสังคมในโลกมนุษย์ การที่จะพูดธรรมะต่างๆให้ ท่านทั้งหลายได้ฟังและก็พิจารณาตาม
ทรงได้สาวก
บางทีเราก็ พูดธรรมที่มันเป็น
รับปฏิบัติ
เป็นธรรมที่ออกมาจากจิตของปุถุชนเนี่ย
แต่องค์สมเด็จ
มันก็ยัง ยังไม่อยากให้ใครเชื่อแต่ก็ให้เป็นคนรับฟัง
แจ้งจะ
ไม่เชื่อก็ได้แต่ให้เป็นคนรับฟังเอาไว้ก่อน รับฟังเอาไว้ว่าคนนั้นคนนี้
ทางที่
พูดเรื่องอะไร คนนี้พูดเรื่องอะไรก็ฟังไว้ก่อน
และดับ
อย่าเพิ่งเชื่อ
ภัย
อย่าพูดคิดขึ้นมาเองก็ตามหรือพูดต่อๆกันมาก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อตามหลักของพระพุทธองค์ทรง ตรัสสอนพระ สารีบุตรหรือตาม
ปัญญาผ่องใส
ลักษณะ เอตทัคคะของพระสารีบุตรก็คือมีปัญญามากไม่เชื่ออะไรง่ายๆแต่ในขณะที่เราไม่เชื่ออะไรง่ายๆเราก็ต้
เหินห่างทาง
องด้วยว่าเราไม่เชื่อเรื่องอะไร ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปหรือไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์หรือไม่เชื่อ ในคำพูดของบุคคลอื่นคือคือพูดขึ้นมาแบบ
กายและวา
เอออห่อหมก หรือพูดเองเออเองหรือว่าคิดเองคิดขึ้นมาจากการวิเคราะห์จากความเห็นแล้วก็พูด
อันภัย
อย่างนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะ
สารแด
ตระหนักอย่างยิ่งว่าจะเชื่อง่ายเกินไปก็อาจจะหายหรือไม่เชื่อเลยก็ไม่ดี
และเกิด
เราใช้คำว่าฟังไว้ก่อนดีกว่าคำว่าเชื่อไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อมันเป็น
สมญา
มันเป็นสุดโต่งเกินไปยังไม่เป็นกลาง
โอรสทศพล
ถ้าให้เป็นกลางๆก็คือว่ารับฟังไว้ก่อนและนำไปวิเคราะห์พิจารณา
มีคุณอนุ
จะพิจารณาได้หรือไม่ได้ขึ้นหรือไม่ขึ้นรับหรือไม่รับก็ขึ้นอยู่กับ
อเนกจะนับ
ธรรมที่เป็นอกุศลภายในตนเองที่ก็เรียกว่า อัตตาตัวตนอัสมิมานะมานะทิฏฐินี่มันจะเป็นตัวขวางกั้นกีดกั้นไม่ให้เรายอมรับอะไร ง่ายๆไม่รับฟังใครง่ายๆ แล้วก็ไม่ยอมใครง่ายๆเพราะอัสมิมานะมานะทิฏฐิอย่างนี้ ก็รับฟังในช่วงนี้ตอนที่ สาม ตอนที่สองได้พูดไปแล้วธรรมะตอนที่สองทีนี้พูดธรรมะในเรื่องโยนิโสมนสิการในตอนที่ สามนะขอยุติและจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าเราก็จะได้มาพูดใหม่ฟังกันใหม่ นะมาวิเคราะห์มาตั้ง นะค่าของจิตให้มีให้มีโยนิโสมนสิการกันต่อไปสำหรับช่วงนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอเจริญธรรมเจริญสุขด้วยความดีทั้งหลายทุกประการทุกท่านทุกคน เทอญ
จงดับและกลับเสื่อมสูญ